พระอภัยมณีตอนสินสมุทรพบศรีสุวรรณ EP 8 กล่าวถึงศรีสุวรรณน้องชายของพระอภัยมณี หลังจากที่ได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาแก้วเกษราและขึ้นครองเมืองโรมจักรแทนท้าวทศวงศ์พระมเหสีแก้วเกษราพระชายาของท้าวศรีสุวรรณราชาแห่งเมืองโรมจักรได้ให้กำเนิดพระธิดาพระนามว่าอรุณรัศมีอายุ8 ปี ครั้นเมื่อสินสมุทรบุตรพระอภัยมณีกำลังจะมาถึงเมืองโรมจักรอาหลานจะได้พบกันในราตรีนั้นศรีสุวรรณรู้สึกเศร้าหมองไม่ผ่องใสคิดถึงพระอภัยมณีพระพี่ชายที่พลัดพรากจากกันไปนับได้ก็9 ปีแล้วไม่ได้ข่าวคราวอันใดเลยซ้ำยังคิดถึงพระบิดาพระมารดาทั้งสองพระองค์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคิดพลางน้ำตาก็พลันไหลออกมาจนเผลอหลับร่างกายสั่นลิกๆพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วจึงผวาตื่นก็รู้ว่าวันนี้ฝันแปลกๆเมื่อเสด็จมาประทับณท้องพระโรงจึงมีรับสั่งให้โหราจารย์เข้าเฝ้าและเล่าความฝันให้โหราจารย์ฟังว่าข้าฝันเห็นไฟไหม้ป่าลามมาติดหลังคาบ้านช่องข้าออกไปดับไฟแต่ไฟนั้นกลับลามมาติดตามเนื้อตัวของข้าแต่แล้วเสด็จพี่อภัยมณีก็มาช่วยดับไฟแล้วทรงประทานดวงแก้วแววสว่างให้ข้าข้ารับไว้ชื่นชมแล้วจึงตื่น โหราจารย์ตรวจดูวันเดือนปีตามคัมภีร์แล้วทำนายว่าพระองค์ทรงสุบินว่าเพลิงไหม้จะเกิดการรบรากันในเมืองโรมจักรและที่ทรงฝันว่าพระเชษฐาช่วยมาระงับอัคคีและทรงมอบดวงแก้วมณีแววสว่างนั้นทำนายทายว่าจะดับเคราะห์ได้ด้วยพระเชษฐาและจะทรงทราบข่าวคราวของพระเชษฐาต้นร้ายปลายดีพระเจ้าค่ะ ท้าวศรีสุวรรณได้ฟังดังนั้นไม่วายคิดว่าหรือท้าวอุเทนจะบุกมาตีเมืองเราเป็นการแก้แค้นจึงปรึกษาสามพราหมณ์ให้พี่โมราคุมไพร่พลไปประจำการอยู่ทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกให้พี่วิเชียรจงไปอยู่ทางฝ่ายเหนือส่วนทิศตะวันตกนั้นฝากพี่สานนท์ช่วยดูแลด้วยสามพราหมณ์พร้อมรับบัญชาและกราบลาท้าวศรีสุวรรณวิเชียรพานางจงกลนีโมราพานางประภาวดีสานนท์พานางอุบลและไพร่พลไปประจำการตามด่านต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายจากท้าวศรีสุวรรณ กล่าวถึงเรือสำเภาของสินสมุทรที่ยึดมาจากโจรสุรังกำลังแล่นในท้องทะเลตามหาท้าวศิรราชเจ้าเมืองผลึกและตามหาพระอภัยมณีผ่านไปได้ถึง3 เดือนแล้วเสบียงที่ใช้เลี้ยงไพร่พลก็เริ่มร่อยหรอพอกินพอใช้ได้อีกไม่ถึงเดือนอังกุหร่าจึงกราบทูลนางสุวรรณมาลีและสินสมุทรว่าเสบียงที่เหลือไว้เลี้ยงไพร่พลใกล้จะหมดแล้วทางข้างหน้านั้นแสนจะกันดารจะทรงโปรดเกล้าประการใดพระเจ้าค่ะนางสุวรรณมาลีกล่าวแก่อังกุหร่าว่าแต่ก่อนนี้พวกเจ้าหาข้าวปลาอาหารกันอย่างไรถึงได้มีเสบียงไว้เลี้ยงไพร่พลอังกุหร่ากล่าวตอบเมื่อก่อนโจรสุรังให้ปล้นตีเรือจีนแขกไทยที่แล่นผ่านไปมาได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวปลาอาหารเหลือเฟือแต่เมื่อพระองค์ทรงมีรับสั่งมิให้ปล้นเขาจึงไม่มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ดังเก่าก่อน นางสุวรรณมาลีได้ฟังอังกุหร่าตอบก็สุดปัญญาที่จะคิดจึงกล่าวหารือว่าแล้วเงินทองของนายสุรังมากมายนักนำไปซื้อหาข้าวปลาอาหารและเสบียงไว้เลี้ยงไพร่พลมิได้หรืออย่างไรเที่ยวไปปล้นลุกรานเขาเขาจึงว่าให้เป็นโจร อังกุหร่ากล่าวตอบพวกข้าทั้งหลายเป็นโจรเรือใครๆเขาก็ไม่ทำการซื้อขายอันใดให้หรอกท่าน สินสมุทรกราบทูลพระมารดาว่าอย่าทรงวิตกกังวลอันใดไปเลยเจ้าค่ะถ้าเมืองไหนกว้างใหญ่มียุ้งฉางข้าวให้พวกเราขึ้นไปว่าซื้ออาหารมาแม้นว่าถ้าไม่ให้ขับไล่เราเราก็จะรุกรานรบเร้าเอาธานีเสียเลยแล้วสินสมุทรจึงสั่งให้อังกุหร่าสังเกตดูเจอนครใดใหญ่กว้างมียุ้งฉางข้าวให้ทอดสมอทำตามที่ข้าบอกอังกุหร่าทูลสินสมุทรว่าแล่นเรือไปสักหน่อยจะพบเมืองโรมจักรแต่ไม่ควรแวะที่เมืองนี้เกรงจะเป็นภัยสินสมุทรกล่าวอย่างสนุกว่าอย่าเป็นทุกข์อันใดไปเลยถึงข้าจะเป็นเด็กข้าก็ไม่กลัวถ้าฮึดฮัดขัดขวางก็จะจัดทัพเข้าตีเมืองรีบข้าวปลาอาหารเสียเลยอังกุหร่ารับคำสั่งมาแล้วจึงประกาศแก่ไพร่พลและเรือที่ติดตามทั้งหลายยิงปืนเป็นสัญญาณแล่นเรือเข้าเขตเมืองโรมจักรทอดสมอห่างจากเมืองและเกณฑ์เรือบางส่วนแล่นเรือตรงเข้าไปในน่านน้ำเขตเมืองโรมจักรเหมือนหนึ่งว่าจะมาทำการค้าขาย เมื่อเวลาสองยามในด่านเรือเมืองโรมจักรเห็นเรือเรียงรายมากมายอยู่ปากน้ำจึงยิงปืนให้สัญญาณเพื่อให้เรือที่เรียงรายเข้ามานั้นลดใบลงจะได้เจรจากันฝ่ายพวกโจรคิดว่าถ้าจะเจรจาพูดคุยกันคงจะเสียเวลารบเลยแล้วกันพวกโจรจึงเปิดฉากยิงรบกันอยู่สักพักเรือฝ่ายโรมจักรก็จมไปหลายลำเรือที่เหลือจึงพากันถอยหนีพอใกล้สว่างหัวหน้าในด่านได้ยินเสียงปืนดังจึงตีกลองขอกำลังเสริมมาสมทบเร่งออกเรือไปช่วยพวกพ้องกองตระเวนทำให้ขณะนี้เรือของฝ่ายโรมจักรมีมากกว่าพากันยิงเรือโจรจนเรือโจรร่มไปหลายลำนายด่านสั่งให้คนบนป้อมยิงปืนใหญ่อังกุหร่าสั่งให้พวกโยธาขึงตะข่ายเหล็กกันลูกปืนใหญ่พวกโจรแล่นเรือมาใกล้ถึงริมตลิ่งเตรียมปีนกำแพงพวกบนป้อมคั่วทรายร้อนๆสาดไปที่โจรสุดท้ายต้านทานโจรไม่ไหวด่านเมืองโรมจักรแตกทั้งไพร่พลและชาวบ้านต่างหนีกันกระเจิงอังกุหร่าสั่งให้ไพร่พลไปทูลถามนางสุวรรณมาลีและสินสมุทรว่าจะโปรดเกล้าให้เอาแต่เพียงเสบียงหรือจะตีบ้านตีเมืองด้วยหรือไม่บัดนี้นายฝรั่งอังกุหร่าได้ยึดป้อมเมืองโรมจักรไว้ได้แล้วสินสมุทรยินดียิ่งนักจึงกล่าวแก่นางสุวรรณมาลีว่าตั้งแต่เกิดมาลูกไม่เคยเห็นบ้านเมืองไหนเลยลูกขอลาไปชมเมืองโรมจักรสักหน่อยเถิดเจ้าค่ะนางสุวรรณมาลีประคองกอดสินสมุทรและกล่าวว่าถึงเราจะยึดป้อมได้แล้วแต่ยังไรเสียชาวเมืองคงต้องทำสงครามเพื่อยึดป้อมคืนเป็นแน่เจ้าจงไปเรียกทัพเรากลับเถิดอย่ามัวทำศึกอยู่เลยไปตามหาพระบิดาจะดีกว่าสินสมุทรถวายบังคมพระมารดาลงเรือเร็วเข้าฝั่งขึ้นไปบนป้อม อังกุหร่าและไพร่พลเข้ามานั่งทำความเคารพสินสมุทร สินสมุทรปรึกษาอังกุหร่าว่าข้าจะตีเมืองรมจักรเจ้าคิดเห็นเป็นอย่างไร อังกุหร่ากล่าวตอบเมื่อวานนี้ที่เราเข้ายึดป้อมไว้ได้นั้นไพร่พลต่างอ่อนกำลังและหิวโซข้าขอคอยดูฝีมือชาวเมืองก่อนรุ่งพรุ่งนี้คงจะมีทัพจากพระนครมาเราจะคอยรบอยู่ที่ป้อมนี้ ชาวบ้านทั้งชายหญิงต่างทิ้งบ้านทิ้งเรือนมุ่งหน้าเข้าพระนครหัวหน้านายด่านพาเมียหลวงลงเรือจ้วงพายไม่เหลียวหลังยายเมียเอามือพุ้ยน้ำกระทั่งถึงพระนครหัวหน้านายด่านจึงแจ้งแก่ขุนนางว่ามีแขกฝรั่งเข้ามาตีด่านแตกแล้วบัดนี้พวกมันยึดป้อมปราการไว้แล้วขุนนางพานายด่านเข้าเฝ้าท้าวศรีสุวรรณเพื่อกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นศรีสุวรรณสงสัยว่าจะเป็นทัพท้าวอุเทนหรือว่าผู้ใดข้าจะไปดูเองแล้วจึงมีรับสั่งให้จัดเตรียมทัพให้พร้อมเพรียงข้าจะไปรบกับแขกศรีสุวรรณนำทัพมาถึงทุ่งกว้างห่างจากป้อมพอมองเห็นแขกฝรั่งนั่งบนป้อมกันหน้าสรอนสินสมุทรมองลงมาเห็นกองทัพจากพระนครก็ยินดียิ่งนักถามอังกุหร่าว่าเราจะรบกันแบบไหนอังกุหร่ากล่าวตอบดูทีแล้วนี่น่าจะเป็นทัพใหญ่ที่ทรงม้าอยู่กลางกลดนั้นน่าจะเป็นกษัตริย์เรารักษาป้อมค่ายไว้ให้ดียังไม่ต้องทำอันใดถ้าเขาเข้ามารบเราจึงรบสู้ชิงเมืองมาเป็นของเรา สินสมุทรกล่าวว่าถ้าเราไม่ออกไปรบก็เหมือนกับว่าเราเกรงกลัวเขาหรือเปล่าถ้าเจ้าเหนื่อยล้าเจ้าก็พักไปเถิดข้าจะออกรบเองแบ่งไพร่พลคนละครึ่งเจ้าจงดูแลป้อมไปข้าจะออกไปรบกับเจ้าเมืองรมจักรเองอังกุหร่าได้ฟังดังนั้นก็มิอาจจะขัดได้จึงจัดการแบ่งไพร่พลคนละครึ่งครึ่งหนึ่งให้คอยดูแลป้อมส่วนอีกครึ่งหนึ่งให้เดินทัพไปกับสินสมุทร สินสมุทรขี่ม้านำทัพไปประจันหน้ากับทัพของท้าวศรีสุวรรณไม่พูดไม่จาอันใดทั้งยิงฟันกันดังสนั่นลั่นทุ่งไพร่พลทั้งฝ่ายศรีสุวรรณและฝ่ายสินสมุทรต่างล้มตายแตกกระจายกันไปสินสมุทรขับม้าไปใกล้จนเห็นหน้าศรีสุวรรณเจ้าเมืองโรมจักรเอ๊ะใหญ่หน้าตาคล้ายพระบิดาจึงไม่อาจคิดทำร้ายได้ได้ทีศรีสุวรรณควบม้าเข้าโถมโจมตีสินสมุทรจนกระเด็นตกลงจากหลังม้าพวกรมจักรได้ทีจึงตีทัพแขกแตกกระจายอังกุหร่าเห็นดังนั้นจึงส่งไพร่พลลงไปช่วยและสั่งให้รักษาป้อมไว้อย่าให้ทัพรมจักรยึดป้อมคืนได้ศรีสุวรรณเห็นว่าไพร่พลกำลังเสียทีจึงสั่งการให้หยุดรบถอยทัพให้ล้อมป้อมไว้เฉยๆก่อน พอหยุดรบกันแล้วอังกุหร่าปรึกษากับไพร่พลว่าเราจะรอพระกุมารสินสมุทรอยู่ตรงนี้เผื่อท่านจะเสด็จมาในยามราตรี ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่เสด็จมาจึงจะเลิกทัพสินสมุทรสลบอยู่เมื่อถูกละอองน้ำค้างจึงฟื้นคืนสตินั่งไหว้ภาวนาคาถาเพื่อปัดเป่าอาการเจ็บปวดเมื่อยล้ามองไปเห็นไพร่พลเมืองโรมจักรตั้งค่ายล้อมป้อมปราการที่อังกุหร่ายึดไว้จึงกระโจนเข้ากลางค่ายโรมจักรจัดการไพร่พลจนแตกกระจายผ่านเข้าไปในป้อมได้เรียกหาอังกุหร่าอังกุหร่าเปิดประตูเชิญสินสมุทรขึ้นบนป้อมและถามสินสมุทรว่าข้าได้ข่าวว่าท่านเพลี่ยงพล้ำแก่ข้าศึกเหตุไฉนยายรอดกลับมาได้สินสมุทรกล่าวตอบข้าเข้าประจันสู้รบจนพบเจ้าเมืองดูรูปร่างช่างเหมือนพระบิดาของข้ายิ่งนักข้าคิดสงสัยอยู่จึงพลาดท่าเขาโจมตีข้าแทบบรรลัยได้น้ำค้างทำให้ข้าฟื้นคืนกลับมาได้นี่แหละเจ้าเร่งจัดไพร่พลไว้รุ่งพรุ่งนี้ข้าจะออกไปแก้แค้นให้สาสม เช้าวันรุ่งขึ้นสินสมุทรนำทัพประจันหน้ากับทัพของศรีสุวรรณและร้องท้าว่าเว้ยเว้ยเจ้าเมืองรมจักรรบกันเมื่อวานแค่ประเดี๋ยวเดียวเองวันนี้ข้ามาใหม่ไหนไหนเจ้าเมืองรมจักรอยู่ไหนออกมารบกันเถิดฝ่ายศรีสุวรรณเห็นเด็กเล็กมาท้ารบก็สงสัยไอ้กุมารเมื่อวานนี้ตกม้าตายไปแล้วมิใช่หรือยายจึงกลับมานำทัพได้อีกจึงกล่าวแก่สินสมุทรว่าเจ้าทารกน้อยเจ้ามีนามว่ากระไรเหตุไฉนจึงมาตีเมืองเราเป็นโจรเรือเชื้อฝรั่งหรืออย่างไรจึงสมคบคิดคุมไพร่พลเที่ยวปล้นเขาและเจ้านั้นยังเด็กเล็กนักมารบกับเราเจ้าจะสู้ไหวหรือสินสมุทรกล่าวตอบถึงข้าจะเป็นเด็กก็ไม่พลันประหวั่นไหวข้าชื่อสินสมุทรบุตรพระอภัยมณีพระบิดาของข้านั้นเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ข้าแล่นเรือผ่านมาชาวเมืองของเจ้าเข้ามารบข้าจึงต้องรบตอบท่านล่ะมีนามว่ากระไรเป็นเจ้าเมืองรมจักรใช่หรือไม่แม้นว่ารักตัวกลัวตายก็จงกราบไหว้ข้าแล้วข้าจะปล่อยไป ศรีสุวรรณได้ฟังดังนั้นก็คิดในใจสงสัยว่าเจ้าเด็กเล็กนี้บอกว่าพระบิดาชื่อพระอภัยมณีหรือจะเป็นเสด็จพี่ของเราเจ้าเด็กคนนี้หน้าตาละไม้คล้ายพระเชษฐาแต่ผมหยิกตาแดงเหมือนยักษ์จึงยังแคลงใจจึงกล่าวตอบสินสมุทรไปว่าพระบิดาเจ้าอยู่ไหนตัวข้านั้นคือเจ้าเมืองโรมจักรเจ้าจงไปบอกพ่อของเจ้าให้มารบกับข้า สินสมุทรกล่าวตอบชิทำมาอวดอ้างศักดาจะต้องให้บอกพระบิดามาทำไมมาเจ้ามารบกับข้าเถิดไม่ต้องให้ไพร่พลต้องลำบากเจ้ากับข้ามาประลองกันแล้วสินสมุทรและศรีสุวรรณก็ขับม้ากระโจนเข้าใส่กันศรีสุวรรณใช้กระบองตีสินสมุทรไป 5-6 ทีแต่สินสมุทรไม่เป็นอะไรเลยกลับชิงกระบองจากศรีสุวรรณและใช้กระบองตีศรีสุวรรณจนตกม้าพวกแขกฝรั่งรุมจับศรีสุวรรณสินสมุทรและทัพแขกฝรั่งตีทัพรมจักรจนกระเจิงแล้วจึงพากันกลับขึ้นมาบนป้อมคุมตัวศรีสุวรรณเจ้าเมืองโรมจักรขึ้นมาด้วย สินสมุทรนั่งลงบนเก้าอี้และถามศรีสุวรรณว่าเจ้ามีนามวงว่าอะไรข้าว่าหน้าตาเจ้าละไม้คล้ายพระบิดาของข้าศรีสุวรรณยืนอย่างองอาจอยู่หน้าสินสมุทรเห็นธรรมรงค์ของพระอภัยมณีก็มั่นใจหรือพระเชษฐาอภัยมณีจะมีคู่แล้วและเด็กนี่ก็คือบุตรของพระองค์คิดดังนั้นแล้วน้ำตาก็พลันไหลออกมาสินสมุทรเห็นดังนั้นจึงหัวเราะเยาะและกล่าวว่ากุยกุยกษัตราหน้าไม่อายคิดถึงเมียจึงร้องไห้กลัวตายใหญ่มาออกรบละเจ้าศรีสุวรรณฟังดังนั้นก็โกรธและกล่าวว่าเจ้าอย่าหยาบหยามข้าเช่นนี้นะข้านี้ไม่เคยคิดที่จะกลัวตายอยากจะฆ่าข้าก็ฆ่าเลยข้านี้ชาติชายไม่ใช่ใจหญิงจะไม่ง้องอนขอชีวิตแน่ข้าเห็นธรรมรงค์ที่เจ้าสวมและผ้าคาดเอวนั่นต่างหากนั่นคือสิ่งของของพระอภัยมณีพระเชษฐาของข้าข้าเป็นน้องของพระองค์ข้าร้องไห้เพราะพระองค์จากไปเป็นตายอย่างไรก็ไม่รู้ข้ามีนามว่าศรีสุวรรณเจ้าอยากจะฆ่าข้าก็ฆ่าเลยสินสมุทรได้ฟังก็คิดถึงความแต่หนหลังพระบิดาท่านเคยบอกว่าพระเจ้าอานั้นชื่อศรีสุวรรณและยังจำธรรมรงค์ได้อีกน่าจะใช่น้องของพระบิดาแต่อยากจะถามความให้แน่ใจจึงซักถามต่อว่าท่านว่าพระอภัยมณีเป็นพระเชษฐาของท่านดังนั้นแล้วพระอภัยมณีเชี่ยวชาญชำนาญวิชาใดปู่ย่าอยู่เขตประเทศไหนถ้าเป็นน้องของพระองค์คงต้องรู้ถ้าตอบถูกทุกสิ่งจึงจะมั่นใจว่าท่านคืออาของเราศรีสุวรรณกล่าวตอบพระพี่ของข้ามีวิชาเป่าปี่ที่ผู้ใดฟังจะต้องหลับไหลไม่ได้สติตัวข้าและพี่อภัยมณีเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์มาจากเมืองรัตนาข้าและเสด็จพี่อภัยมณีเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันแล้วจึงเล่าความตามจริงตั้งแต่พระอภัยมณีหายไปจนกระทั่งศรีสุวรรณได้มาครองเมืองรมจักรให้สินสมุทรฟัง เมื่อสินสมุทรฟังจบก็ทรุดองค์ลงกราบพระเจ้าอาด้วยน้ำตาอาบสองแก้มและกล่าวด้วยเสียงสะอื้นว่าหลานกราบขออภัยพระเจ้าอาอย่าทรงถือโทษโกรธหลานเลยหลานเที่ยวติดตามหาพระบิดาจนกระทั่งมาถึงเมืองรมจักรและเล่าความทั้งหมดให้ศรีสุวรรณฟังศรีสุวรรณร้องไห้และทรุดกายนั่งลูบหลังลูบไหล่กอดสินสมุทรและกล่าวว่าอนิจจาเอ๋ยอาหลานเจียนจะฆ่ากันตายเสียแล้วนี่คงจะเป็นบุญช่วยเกื้อหนุนจึงได้มาพบพานกับหลานเมื่อคลายโศกคลายเศร้ากันแล้วศรีสุวรรณจึงอุ้มสินสมุทรและกล่าวแก่สินสมุทรว่าเข้าเมืองรมจักรกันเถิดหลานอาจะพาไปจะได้นำข้าวปลาอาหารมาแจกไพร่พลทั้งแขกฝรั่งเจ้าจะได้พบอาสะใภ้และน้องสาวและเราจะได้พากันติดตามพระบิดาของเจ้ากันต่อสินสมุทรกล่าวตอบพระมารดาอยู่บนเรือกลางทะเลหลานมาทำสงครามกับพระเจ้าอา3 วันแล้วพระมารดาคงจะระห้อยคอยหา หลานขอลาไปเฝ้าเล่าความให้พระมารดาฟังก่อนขอเชิญพระเจ้าอากลับเข้าวังไปก่อนแล้วหลานจะตามไปศรีสุวรรณได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ถ้ากระนั้นวันนี้เจ้าพาอาไปพบพระพี่นางจะได้ชวนพระมารดาของเจ้าให้เข้าวังไปด้วยกันสินสมุทรเรียกอังกุหร่าให้เร่งเป่าประกาศแก่ไพร่พลทั้งหลายให้พากันกลับเรือแล้วทั้งสินสมุทรและศรีสุวรรณจึงลงเรือที่นั่งพร้อมไพร่พลลงเรือขนาบซ้ายขวายิงปืนเป็นสัญญาณออกเรือ กล่าวถึงเสนาอามาตย์เข้ากราบทูลท้าวทศวงศ์ว่าท้าวศรีสุวรรณถูกจับตัวไปอีกไม่นานข้าศึกคงจะมาถึงเสด็จหนีเถิดพระเจ้าค่ะท้าวทศวงศ์ทรงฟังดังนั้นแล้วจึงมีรับสั่งให้อมาตย์แต่งเครื่องบรรณาการไปให้ฝ่ายศัตรูและขอให้ฝ่ายศัตรูปล่อยศรีสุวรรณกลับมาเถิดอมาตย์สั่งขุนนางให้จัดเครื่องบรรณาการใส่เรือล่องมาถึงหน้าด่านเห็นแต่ค่ายและคนตายไม่เห็นข้าศึกศัตรูสักคนจึงกลับเข้าวังกราบทูลให้ท้าวทศวงศ์ทรงทราบท้าวทศวงศ์ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยยิ่งนักจึงปรึกษาเสนาอามาตย์ข้านี้ทุกข์ใจยิ่งนักใครจะกอบกู้เมืองราคาวนี้เสียลูกเขยคนนี้ไปเหมือนเสียชีวิตแม้รู้ว่าข้าศึกอยู่เมืองไหนจะติดตามไปยอมไปเป็นข้าของศัตรูขอให้ไว้ชีวิตศรีสุวรรณเป็นพอพวกเจ้าจงส่งม้าเร็วไปเรียกสามพราหมณ์กลับมาเถิด เมื่อนั้นพระมเหสีพระธิดาแก้วเกษราและพระหลานลักอรุณรัศมีเข้ามาหาท้าวทศวงศ์ท้าวทศวงศ์น้ำตาไหลอุ้มพระนัดดาขึ้นมากอดและตรัสกับพระธิดาแก้วเกษราว่าสามีเจ้าไปรบถูกข้าศึกจับตัวไปจะเป็นตายอย่างไรก็ไม่รู้พระธิดาแก้วเกษราได้ฟังดังนั้นก็ทรงสะอื้นไห้เป็นลมหมดสติไปในทันทีพระมเหสีเข้าประคองกอดพระธิดาแก้วเกษราและเป็นลมไปเช่นกันท้าวทศวงศ์ซบหน้าลงอรุณรัศมีเห็นดังนั้นจึงร่ำไห้เรียกหาพระบิดาศรีสุวรรณทูลกระหม่อมของลูกเอ๋ยไฉนเลยไม่มาช่วยลูกบ้างพระมารดาตายายเป็นอะไรไปแล้วพี่เลี้ยงนางสนมต่างช่วยกันพัดโบกและนวดเฟ้นจนกระทั่งสามพระองค์ฟื้นคืนสติพระธิดาแก้วเกษราทรงกันแสงและกล่าวว่าโอ้ทูลกระหม่อมของเมียแม้นสิ้นชาติวาสนาพระสามีอันเมียนี้ไม่ขออยู่พระทรงโปรดมาเด็ดชีพเมียไปเสียด้วยเถิดทั้งเสนาอมาตย์นางกำนัลต่างเศร้าสลดไปตามๆกัน รอรับชมพระอภัยมณีตอนศรีสุวรรณกับสินสมุทรตามพระอภัยมณี EP 9